สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ในคลาสเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .5 ป.5 ของเรานะครับ วันนี้อยู่ที่หน่วยที่ 6 ในเรื่องของเส้นขนาน ซึ่งเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงนะครับ ทีนี้เรามาทบทวนก่อนเนาะจากเมื่อวานนะครับที่ครูให้พวกเรานะครับได้ เรียนรู้ไป นะในเรื่องของการสร้างพวกเส้นตั้งฉากใช่ไหมครับ ตรงนี้เนาะนักเรียนก็สามารถสร้างเป็นแล้วนะแล้วก็สัญลักษณ์นะครับที่เราควรจะรู้ก็คือ 1 สัญลักษณ์ของเส้นตรงใช่ไหมครับถ้าเป็นสัญลักษณ์ของเส้นตรงก็คือการขีดเส้น1เส้นแล้วมีหัวลูกศรปิดหัวปิดท้ายนะครับส่วนถ้าเป็นเส้นที่ขีดเส้นเดี่ยวๆโดยไม่มีลูกศรปิดอันนั้นเราจะเรียกว่าสัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรง นะครับแล้วก็เป็นส่วนของเส้นตรง2เส้นที่วางในแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับแล้วก็เกิดมุมตั้งฉากนั้นเราก็เรียกว่าเส้นตั้งฉากนะครับเมื่อวานที่เราเรียนรู้ไป ส่วนวันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของการวัดความยาวของส่วนของเส้นตรงนะครับก็คือเส้นที่ไม่มีหัวลูกศรปิดหัวท้ายนั่นเองนะครับในเรื่องนี้นะอุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องใช้ประกอบการเรียนก็คือในเรื่องของไม้บรรทัดนะครับเราจะใช้ไม้บรรทัดรูปแบบไหนก็ได้ขอให้มีสเกลตัวเลขทั้งที่เป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับแล้วก็เป็นหน่วยนิ้วนะแต่โดยปกติเราก็จะใช้หน่วยเซนนะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน จากตัวอย่างที่ครูกำหนดให้นะครับครูกำหนดตัวอย่างมาก็คือกำหนดเส้นตรงกอไก่จอจาน เป็นขออภัยนะครับพลาดไป1จุดนะครับต้องเป็นชอชิงเดี๋ยวครูเพิ่มจุดก่อนนะครับต้องเป็นชอชิง จากนะครับตัวอย่างที่กำหนดให้ก็คือเส้นตรงกอไก่มาชอชิงนะครับแล้วก็จะมีจุดยอดเนี่ยก็คือจุดชอช้าง แล้วในระหว่างเส้นตรงนะครับกอไก่ชอชิงจะมีจุดเกิดขึ้นทั้งหมดอยู่4จุด4พิกัดนะครับก็คือจุดขอไข่จุดคอควายจุดงองูแล้วก็จุดจอจานนะครับพอเขาให้รูปมาดังนี้แล้วนะครับเขาก็จะมีข้อคำถามมาให้นะครับซึ่งในเรื่องของคำถามตรงนี้นะครับก็ใช้ความรู้ในเรื่องของการวัดล้วนๆเลยนักเรียนไม่ต้องใช้สูตรคำนวณใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่า จากนะครับคำถามย่อยข้อที่1ที่เขาถามว่าส่วนของเส้นตรงชอช้างขอไข่ยาวเท่าใดเราก็มาดูครับจุดชอช้างอยู่จุดบนสุด จุดขอไข่อยู่ตำแหน่งไหนก็คืออยู่พิกัดที่2ใช่ไหมครับที่ถัดมาจากกอไก่เราก็วัดเลยครับว่าส่วนของเส้นตรงชอช้างขอไข่มีความยาวเท่าใด แต่ข้อพึงระวังนะครับให้นักเรียนพึงระวังว่าเวลาที่เราวัดระยะนะครับ ความยาวคาดเคลื่อนได้ไม่เกินบวก1มิลลิเมตรนะครับนะหรือ1เซนติเมตรนะครับนะตรงนี้นักเรียนจะต้องระวังนะครับอย่าให้มันคลาดเคลื่อนเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นครับเขาให้เราวัดความยาวจุดชอช้างขอไข่นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดทาบเลยครับนักเรียนจะเริ่มต้นจากชอช้างก็ได้หรือจะเริ่มต้นจากขอไข่ก็ได้นะครับเพราะว่าความยาวระยะยังไงมันก็เท่ากันอยู่แล้วครูก็ใช้ไม้บรรทัดทาบนะครับ จากจุดขอไข่มาที่จุดชอช้างหรือจุดชอขอนะครับถ้านักเรียนดูจากสเกลของไม้บรรทัดก็จะเห็นว่ามันยาวเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ 2.5 เซนติเมตรใช่ไหมครับ พอนักเรียนวัดระยะได้เรียบร้อยปุ๊บเราก็มาเขียนคำตอบได้เลยว่า ส่วนของเส้นตรงชอช้างขอไข่ยาว 2.5 เซนติเมตรเราก็เขียนคำตอบไว้แค่นี้ นะครับ ส่วนข้อที่2เขาให้เราวัดระยะชอช้างคอควายนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมครับนำไม้บรรทัดนะครับทาบที่จุดชอช้างมาจนถึงจุดคอควายแล้วก็ดูระยะครับว่าเป็นระยะเท่าไหร่ นะถ้าเราดูระยะนะครับกะประมาณด้วยสายตาก็จะอยู่ที่ 2.4 เซนติเมตรนะครับ 2.4 เซนติเมตร 2.4 2.5 ได้หมดนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเงื่อนไขของการวัดนะครับเขาบอกว่าสามารถคาดเคลื่อนได้นะครับบวกลบไม่เกิน1นะครับไม่เกิน1มิลนั่นเองนะครับ ต่อมา ด้านที่3ครับเขาให้วัดส่วนของเส้นตรงชอช้างงองูนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดทาบเลยครับจากจุดชอช้างมาจุดงองูนะครับชอช้างมางองูนะมีความยาวประมาณ 2.7 นะครับเราก็เขียน 2.7 เซนติเมตร ต่อไปครับเขาบอกว่าให้เราวัดระยะของจุดชอช้างจอจานนะครับส่วนของเส้นตรงชอช้างจอจานเราก็ทาบเลยครับจุดชอช้างมาจอจานนะครับชอช้างมาจอจานวัดระยะได้ก็คือ3เซนติเมตรนะครับนักเรียนก็เขียนตรงนี้ไว้เป็น3เซนติเมตร นะครับ เสร็จแล้วคำถามย่อยข้อที่5เขาบอกว่าแล้วตำแหน่งระหว่าง จุดชอช้างนะครับจุดชอช้างอยู่ห่างจากเส้นตรงกอไก่ชอชิงเท่าใดนะครับจุดชอช้าง นะคือจุดนี้นะครับอยู่ห่างจากเส้นตรงกอไก่ชอชิงเท่าใดนะครับอ้าวแล้วเราจะเลือกใช้เส้นไหนล่ะในเมื่อมันมีตำแหน่งที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นตรงกอไก่ชอชิงมีทั้งจุดขอจุดคอจุดงอจุดจอนะครับ ตำแหน่งที่เราจะวัดหาจุดสูงสุดนะครับเราจะเลือกใช้จุดที่เป็นแนวเส้นตั้งฉากก็คือจุดใดที่ทำมุม90องศานะครับเราจะสังเกตได้ว่า จุดที่ทำมุม90องศานะครับจะอยู่ที่ตำแหน่งส่วนของเส้นตรงชอช้างคอควายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจากจุดชอช้างมาหาเส้นตรงกอไก่ชอชิงก็จะมีระยะหรือมีความยาวเท่ากับ ส่วนของเส้นตรงชอคอซึ่งส่วนของเส้นตรงชอคอจะมีความยาวเท่ากับ 2.4 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 5 เราก็ตอบว่า 2.4 เซนติเมตร มีแค่นี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะการวัดระยะวัดความยาวของส่วนของเส้นตรงตรงนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สูตรนะครับแทนค่าใดๆทั้งสิ้นขอแค่เรามีอุปกรณ์นะครับในการวัดนั่นก็คือไม้บรรทัดแล้วก็เรารู้หน่วยวัดในเรื่องของมิลลิเมตรเซนติเมตรนะครับหรือหน่วยนิ้วตรงนี้นักเรียนก็สามารถวัดแล้วก็หาคำตอบได้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวอย่างที่ครู ยกมาให้พวกเราเป็นกรณีศึกษาเนาะ สำหรับนะครับงานภาระงานประจำชั่วโมงนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม 2 ในหน้า 56 นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ข้อใหญ่ซึ่งในแต่ละข้อใหญ่นะครับก็จะมีข้อย่อยออกไป 4-5 ข้อนะครับแตกต่างกันไปนะเพราะฉะนั้น 2 ข้อตรงนี้ให้นักเรียนทำทุกข้อนะครับโดยวาดภาพประกอบนะครับแล้วก็นักเรียนเขียนข้อคำถามของข้อย่อยแต่ละข้อมานะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ตอบคำถามนะการตอบคำถามนะครับก็คือให้นักเรียนเขียนตอบ ด้วยหมึกสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตรงที่เป็นคำตอบก็คือขีดเส้นใต้สีแดงไว้เพื่อเน้นให้ครูรู้ว่าตรงนี้คือคำตอบนะครับนักเรียนไม่ต้องเขียนคำตอบที่เป็นตัวสีแดงเหมือนครู นะครับก็ฝากไปทบทวนนะครับกลับไปทบทวนได้เนาะในหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับในเรื่องของเส้นขนานตรงนี้นะครับแล้วก็ให้นักเรียนทำภาระงานที่ครูมอบหมายเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะนักเรียนเก็บไว้ในสมุดเมื่อนักเรียนกลับมาเรียนออนไซต์ตามปกตินะครับครูจะตรวจเช็คงานย้อนหลังให้นะครับสำหรับชั่วโมงออนไลน์คณิตศาสตร์ของป .5 ในเรื่องของระยะระหว่างจุดกับเส้นตรงครูคงไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันในชั่วโมงคณิตศาสตร์ครั้งต่อไปสวัสดีครับ